เดือดรายการเป๊ก-บอย ตีกันจนได้ ชาล็อตร่ำไห้ เกรทเคลียร์ เจมส์จิอเล็กหน้าเสีย เพื่อนขวางไม่ให้ปะทะสุดท้ายเดือดกลางรายการ เป๊ก-บอย ตีกันจนได้ แซวจนได้เรื่อง ชาล็อตร่ำไห้ เกรทเคลียร์ เจมส์จิอเล็กหน้าเสีย หนุ่มๆแก๊งคนดีที่ไหน บอยเกรทเป๊กอเล็ก เจมส์จิเชิญชาล็อตออสตินรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 มาร่วมในคลิปล่าสุดคนดีตีเนียน Official ชาล็อตถึงกับมงไม่ลงเพราะแก๊งคนดีตีกันกลางรายการ
กับคนซ้ายมือนี่ยังไงตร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 ง
ชี้ชัดเลยเหรอ ใช่ใช่ใช่
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
คลิปนั้นมาผมเห็นที่แบบคนเดินเข้าไปในสตูใช่ไหมเขาเนี่ยทำเป็นหยิบของทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้
อธิบาย
แต่ว่าความจริงปากไปถึงหูเลย
เอาจริงผมว่าไม่ต้องอธิบายแล้วมองตาเรา
ก็
ชื่นชอบ
ชื่นชอบ
ใคร มองหน้ามองหน้ามองหน้า แรกที่มอง
ชอบตอนไหนตอนแบบเขาเล่นละครเรื่องอะไรเลย
รู้ตั้งแต่คุณชายแล้ว
นอกจากสาวชาล็อตได้เจอพระเอกสุดปลื้มอย่างเจมส์จิ เจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุขที่ทำเอาสาวชาล็อตออกอาการเขินหนักพอปลื้มมาตั้งแต่คุณชายพุทธิพัฒน์แถมงานนี้กรีดกันลั่นชาล็อตแนะนำตัวสไตล์มิสแกรนด์แบบเสียงเหินด้วยว่าชาล็อตตั้งศรีสุขร่วมนามสกุลพระเอกเจมส์แล้วหนึ่ง
ชาล็อตบอกให้พี่เจมส์พูดแบบตอนประกวด
คือมันต้องใช้ชื่อ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
แล้วก็
จิรายุตั้งศรีสุข พี่จี
แนะนำมุกแนะนำ recommend
ชาล็อตตั้งสีสุขตั้งสีสุข
ยังไม่รู้นี่เลยAKA ก่อน AKA ก่อน AKA
สุขปาตา
โดยงานนี้ได้ร่วมเกมสนุกในรายการแข่งกันทำคะแนนใครแพ้โดนลงโทษซึ่งตลอดรายการมีการแซวอามเป๊กเรื่องไม่อาบน้ำเรื่องกลิ่นตัวสาวชาล็อตก็ผสมโรงแซวเป๊กเรื่องกลิ่นตัวด้วยโดยมีบอยคอยยุชาล็อตให้ช่วยอำเป๊กก่อนจะสั่งคัดถ่ายรายการเป๊กออกอาการมีอารมณ์กลายเป็นดราม่าเลยทันทีเป๊กออกอาการเดือดโวยวายบอยทำอะไรลูกค้าก็อยู่ด้วยจะพูดอะไรพูดไม่จริงใส่ร้ายแล้วยังให้ชาล็อตพูดอีกโดยเป๊กทำท่าปีกไปหาบอยเหมือนไม่พอใจทำเอาเจมส์จิและอาเล็กเริ่มหน้าเสียส่วนเกตพยายามจะขวางไม่ให้ปะทะและพูดไก่เกลี่ยให้แต่เป๊กก็โวยบอยเถียงกันเสียงดังบอยก็บอกงั้นมึงไปทำรายการของมึงเองรายการสเปซสเปซรายการจริงจังของมึงลูกค้าเขารู้เล่นได้ด้านเป๊กก็เถียงกันโต้กลับกันไปมาทางด้านชาล็อตก็เริ่มน่าเครียดหนักก่อนที่เป๊กและบอยเดินมาเฉลยชาล็อตร่ำไห้น้ำตาไหลไปแล้ว โดนแกงหม้อใหญ่ ส่วนเจมส์จิอาเล็กก็โดนบอยเป๊กแซวเป็นคนที่โดนหลอกเหมือนกับชาล็อตเช่นกัน เดี๋ยวเราไปชมคลิปวินาทีที่เดือดกลางรายการกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง ปิดกล้อง
ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยแล้วอ่ะ
ไอ้บอย
เขายังบอกอยู่เลย
มาเคลียร์
อะไร
ลูกค้าอยู่ไม่เห็นเหรอวะ มึงให้มันดีๆดิวะ
เอา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกเฮียเขาขำๆเขาก็รู้ใช่ป่ะพี่
ไม่แล้วมึงแบบไอ้เหี้ยมันจริงที่ไหนมึงจะบ้ามึงก็เข้าใจว่ามึงพูดทุกครั้งไอ้เหี้ย ไม่ได้
ไม่ไอ้เฮียเขาคุยกันแล้ว
มึงก็น่าจะรู้นิสัยมันไอ้เหี้ยคือมึงไม่ดูตัวเองเหรอไอ้เหี้ย
อะไรมึงโมโหเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
คนก็เยอะ
มันก็รอมาตั้งหลายอันแล้วกินมึง
พี่เขาโมโหพี่โมโหพี่โมโหโมโหอะไรละ
พูดไม่จริงใส่ร้ายคนอื่นเข้าใจผิดไปหมดว่าแล้วมึงไปให้ชาลอตเล่นอีกอะ
แล้ว พี่เขาถ่ายไม่อายเหรอพี่เขาถ่าย
ฮะ ฮะ
ก็เป็นมุกป่ะ
มุกอะไรวะคือวันนี้มันเทปลูกค้าเว้ยมึงเข้าใจป่ะเนี่ยมาดามฟิน
แล้วทำไมอ่ะอ้าวตอนนั้นที่เทปปตทที่มึง
คือเรื่องมันคือมาวันนี้มาให้มันกลิ่นหอมเข้าใจป่ะ
เออ
วันนี้คือมาให้กลิ่นหอมแล้วมึงเนี่ยมาเล่นเรื่องกลิ่นเหม็นทำไม
ไม่มึงก็ นั่นก็เอาสนุกสนุก
ฮะ ไม่เอา
ทีหลังมึงก็เล่นของมึงไปคนเดียวแล้วกัน
ให้มันดีๆ ไอ้บอย
เก่งไงฮะ
แม่งกี่ทีแล้ววะ
ทำรายการจริงปะ
ลูกค้าก็อยู่ปะวะ
ลูกค้าเขารู้ไอ้เหี้ยมึงจะมาแบบงี้มึงจะมาทำรายการแบบสนุกสดวาไรตี้ทำไมอ่ะ เขารู้ว่าเล่นได้
ไม่งั้นกูไม่ทำสเปซสเปซอย่างเดียวเหรอฮะ
ทำก็
กูก็ทำรายการได้
อะไรก็ได้
เราจะได้อย่างนั้นไง
แล้วมึงดูมึงไม่สงสารน้องเหรอมึงมาโมโหเงี้ยน้องเขารู้สึกไง
ก็ใช่ไงก็เนี่ยแล้วน้องเข้าใจผิดปะ
ไอ้สัตว์น้องเขาก็เล่นมุกอ่ะชาลอตเมื่อกี้เล่นเป็นมุกป่ะ
เอาจริงชาลอตไม่เอาชาลอต
ไม่มันก็เป็นมุกถูกป่ะไม่ใช่มันก็เป็นมุกถูกป่ะ
พี่กิน ไม่แล้วพี่กินตัวแรงจริงป่ะอะ ฮะ
อ่ะ
ไม่งั้นเอางี้
พูดตรงแรงจริงป่ะ
เดี๋ยวยิ่งพูดมันก็ยิ่งขึ้น
ไม่งั้นมีมาดามฟินป่ะ
เอามึงลองฉีดดูว่ากลิ่นมันหายหรือเปล่า
เอามาดามฟินมาดิ
เออไปลองมานี้
ไม่จริงอ่ะ
อ่ะลองปะล่ะ ลองฉีดดูอ่ะเป็นไง
แฉ่งแว่งแฉ่งแว่งแต่แล้วแต่แล้วแต่
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
แล้ว แต่แล้ว
แต่แล้ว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 
งง
งงไอ้นี่ก็งง มึงดูหน้ามาเลยมึงดูหน้ามาเลย
ไม่รู้เนี่ย
กูจะต่อยไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อันนี้รู้ว่าอันนี้รู้ว่า
ตอนแรกคือว่าแกล้งแล้วก็แบบแยกกันแล้วทำไมยังไม่จบ
เออร้องไห้มึงอ่ะ
แต่ตอนแรกอะนึกว่าพี่
เดี๋ยว
ผมก็แบบเฮ้ย
ไม่รู้เหรอ
แหม
ไม่รู้โคตรเฮี้ยเลย
นี่บอกว่าทำไมนะ
แล้วหนูก็เล่นเยอะด้วยไงหนูก็เลยแบบ เดี๋ยวโกรธจริงเราเนี่ย
พี่ก็เลยยอมวันนี้ยอมไหลไหลไม่ค่อยมีโต๊ะ
งานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกงหม้อใหญ่ให้กับสาวชาล็อตนั่นเองค่ะ แถมงานนี้เนี่ยเจมส์จิและอเล็กเนี่ยก็พลอยโดนไปด้วยนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ถือว่าเป็นการแกงหม้อใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ชาล็อตเนี่ยถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียว งานนี้ทางด้านหนุ่มเป๊กและบอยเนี่ยก็ออกมาเฉลยแล้วว่าเป็นแค่การแกล้งเล่นกันเฉยๆค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชม ได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ